ตอนนี้ก็ได้ย้ายทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ายจากฮัมบูร์กมาสู่ทีมโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ อันดับที่สองในซีซั่นที่แล้วนะของลีกฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้เราก็จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูค่าตัวของเราดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าทีมนี้ซื้อเรามาเท่าไหร่นะ แต่ค่าตัวตอนนี้ก็คือ สามสิบหก ล้านนะครับ ค่าเหนื่อยรายสัปดาห์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ได้เยอะขึ้นจากเดิมมากเลยนะครับ เอาเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนทรงผมหน่อยแล้วกันนะ แต่ละซีซั่นผมจะเปลี่ยนทรงผมไปทีละทรงนะผมก็จะเลือกทรงผมนี้แล้วกันนะ ผมว่าก็ดูหล่อขึ้นเยอะนะ แต่ผมก็รู้สึกไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะครับ ไปชินทรงผมเดิม แต่เดี๋ยวเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็ชินเองแหละ แล้วส่วนรองเท้านะครับ รองเท้าผมก็จะเปลี่ยนนะ เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนักเตะในทีมของเรากันดีกว่านะ ว่ามีใครกันบ้างนะครับ ทีมเรา มีคนที่ผมรู้จักก็อูบาบิยังนี่ว่า ดีไอกองหน้าวิตินยาด้วยนะครับ stat ก็ดูเก่งกันทั้งนั้นเลยนะ ผู้รักษาประตูเป็นบรานโค จิโก้เป็นกัปตันทีมมีจาคอบแรมซี่ด้วยนะ มีคอนด็อกเบีย เกวนดูซี่อะไรประมาณนี้นะทีมเรา แล้วก็เราจะได้เล่นตำแหน่งไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือผมไม่รู้แผนนะครับว่าทีมนี้เขาเล่นแผนอะไร ต้นฤดูกาลก็จะมีการซื้อขายกันนะครับ ปารีสก็เสริมอัลฟอนโซเดวี่ไปนะ เจ็ดสิบหก ล้านนะครับ ก็มีการใช้เงินเข้ามาใหม่นะครับ อันที่แล้วก็ยังใช้ไม่หมดเลยเหลืออีกไม่กี่อันเองนะ ตอนนี้เราก็แบบมีเงินเยอะใช้ได้เลยนะ การเงินก็คล่องแล้วนะครับ ย้ายมาโอเค งั้นอย่างแรกเดี๋ยวผมขอจ้าง Personality Stylist หน่อยแล้วกันนะ เสียเงินไป สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ยังเหลืออีกก็เอาไปซื้ออีกคนหนึ่งแล้วกัน เป็น Personal Trainer นะ ใช้จ่ายได้อย่างสบายๆนะครับ มาลุยแมตช์แรกของเราดีกว่านะครับ ทางโอลิมปิกมักเซยเจอกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ ได้ลงมาแทน ดี ไอ นะครับ เล่นเป็น แอล เอส ว่ะ ได้เล่นกองหน้านะครับ เหมือนจะเล่นเป็นหน้าคู่นะแผน ลงในนาทีที่ ห้าสิบแปด เรายังเป็นตัวสำรองอยู่นะเรายังคงใส่เบอร์สามสิบเหมือนเดิมนะครับ อ้าว แล้วตัวหายไปไหนวะเนี่ย ในสนามไม่มีใครเลย เหมือนจะเห็นผู้รักษาประตูอยู่คนเดียว โบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกขึ้นมาจากทางซ้าย ฮันแลจ่ายเข้ามาแล้วต่อบอลมาตรงกลางครับ ต่อบอลกันอยู่ แล้วได้จบ โอเค ติดเซฟเปาโลเปสไป ได้เปิดมุมนะครับ ดอร์ทมุนด์ได้โขก เฉียดเฉียดไป อันนี้ก็เป็นเกม pre-season นะ ก็น่าจะเล่นชิวๆไปนะครับ เปิดมุมมาอีกครั้งแล้ว ได้โขกอีก โอ้ยติดเซฟ เซฟสวย เซฟไปสองรอบแล้วเปิดมุมครั้งที่สาม โขกอีก ติด โขกอีกรอบ เข้าด้วย โอเค โอ้โห เปิดมุมจนเข้าอ่ะ ฮันแลนะครับ โขกเข้าไป ก็ตีเสมอไปได้นะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ตอนแรกเรานำอยู่ หนึ่งศูนย์ นี่หว่า บอลมาอยู่ที่คิมมินจุน ออกบอลไปให้ลูกแมน ลูกแมนออกบอลต่อไปทางขวานะครับ ขึ้นมาแล้ว อิสมาซา ผมอยู่ตรงกลางรอแล้วกันนะ ซาไปเองจ่ายมาให้คิมมินจุนล็อกแล้วปั่นแต่ว่าติดโนเบลไป ลูกเปิดมุมลูกนี้ได้เปิดมาคอนด็อกเบียได้โขกไปคิมมินจุนชอบเปิดมาข้างหน้าจริงๆเลยนะ บอลอยู่ที่ซา ซาจ่ายมาลุกมัน ผมยืนเป็นกองหน้าเลยว่ะยกมาโอ้โหงามๆแล้วยิงเลยโอ้โหรีบไปนะครับ เออโดนตัดบอลไป เออตัดบอลไปอีกทีเป็นไง เก่งจัดเลยแล้วขึ้นไปเองเลยไงเพื่อนชี้อยู่แล้วจ่ายไปให้เพื่อนแล้วก็กลับตำแหน่งไปเข้ามาตรงกลางนะครับลูกแมนจ่ายมาต่อคิมมิจุนไปไปเองตัดเข้ามากลางซาจ่ายต่อยิงแหลมซี่เรียบร้อยนำสองหนึ่งสวยงาม โอ้โหและดีใจเหมือนแข่งลีก แต่จริงๆอ่า pre-season มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ จะหมดเวลาแล้วเก้าสิบสามแล้วนะครับนำอยู่ สองหนึ่ง ก็น่าจะชนะแหละอ้าวแต่โดนบุกมาอย่างนี้ได้ยิงโอเคยังติดเซฟอยู่นะครับสวยงามเปาโลเปสนี่เก่งเหมือนกันนะเซฟได้หลายลูกเลยนะครับก็หมดเวลาไปเราก็เอาชนะมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะ เกมแรกใน pre-season ของเรานะครับ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับเกมที่สองของเราเจอกับทางเลเวอร์คูเซ่นนะเราก็เพิ่งชนะทางดอร์ทมุนด์มาได้นะเกมที่สองเราได้ลงเป็นตัวจริงแล้วนะครับและแผนของเราผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเล่นเป็นหน้าคู่นะเป็นวิตินยาคู่กับทาง ดี ไอ นะครับเราได้เล่นเป็น แอล เอ็ม นะครับแล้วก็เราได้เล่นกับทางเรนันโรดี้ด้วยนะเป็นแบ็คทางฝั่งเรานะครับฝั่งเดียวกันงั้นไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเกมกับทางเลเวอร์คูเซ่น มานะครับเกมแรกของเรากับทางโอลิมปิกมักเซยนะเป็นตัวจริงครั้งแรกนะครับไม่ใช่เกมแรกเกมนี้ก็ได้เป็นตัวจริงครั้งแรกได้ลงเก้าสิบนาทีจะครบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเล่นไม่ดีก็อาจจะโดนเปลี่ยนออกได้นะครับเกมลุกทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นขึ้นมาได้ยิงว่าติดบล็อกโอเคยังติดบล็อกนะครับซาเก็บได้ ซาเกมลุกขึ้นไปล็อกหลบแล้วเขาได้บอลเฉยอะไรของเองเนี่ย เอาแล้วพลิกโอ้โห ดียังเซฟได้นะเปาโลเปสทำอะไรวะเนี่ย ขึ้นเกมลุกมาอีกแล้วแล้วเราสไลด์ไปสไลด์ลมไปทีนะครับ กะว่าจะให้โดนบอลแต่ไม่โดนอะไรสักอย่าง แล้วโอ้โหหลุดมาเฉย ดูดิโดนสเต็ปปรึบๆอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ยังเซฟไม่ได้นะเปาโลเปสสองเซฟแล้วนะครับเกมนี้ ขึ้นเกมลุกมา จ่ายเข้ามากลางวิตินยาแทงมาสวยงามจัดหน่อยละกันนิ่มๆโอ้โหยิงเบาๆยังเข้านะครับเน้นทิศทางนะนี่ท่าเอ็มบัปเป้ไปทีไหนๆก็ย้ายมาฝรั่งเศสแล้วนะครับนี่นะแทงมาสวยงามเลยนะครับเราก็ยิงนิ่มๆไป เกมลุกมาคิมิจุนโรดี้ไปแต่จ่ายเข้ามากลางดีกว่านะครับ มาที่โรดี้สวยงามโรดี้ตัดเข้ามากลางจ่ายมายิงติดเซฟไปโอเค ก็หมดครึ่งแรกไปนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรมากแต่เราก็นำมา หนึ่งศูนย์ นะจากคิมินจุนนั่นเองนะครับยิงนิ่มๆเข้าไปงั้นไปเจอครึ่งหลังกันต่อเลยนะเกม pre-season ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับคิมินจุนได้บอลต่อบอลเข้ามากลางแทงสวยครับ ขึ้นเกมลุกมาผมอยากเลี้ยงไปเองว่ะ โอเค นี่ไงโอ้โหสวยงามเข้ามากลางเองเข้ามากลางเอาว่าจะยิงสักหน่อยแต่บอลไปหา ดี ไอ พอดี ดี ไอ ก็ซัดเลยนะครับเขามาขึงบอลกันอยู่ที่หน้าประตูเรานะครับ ปราซิออสยิงไกลไปติเซฟเปาโลเปสอีกครั้งนะสามเซฟไปแล้ว ต่อบอลมา แบ็คโอ้โหแล้วล็อกหลบ แบ็คเราหายเลยยังไงยังรอเพื่อนจ่ายเข้ามากลางนะครับ ชิกแพทริกชิกยิงติดเซฟไปติดเซฟอีกแล้วนะครับเปาโลเปสงานหนักจัดเลย เกมรุกของเขาอีกแล้วชาก้า ออกมาทางขวานะครับ เทลล่า จ่ายมาชาก้าจ่ายเข้ามากลางชิกยิงไกลติดเซฟอีกแล้ว ของเขาได้ลูกเปิดมุมเปิดเข้ามายังโขกไว้ได้แต่เหมือนเขาจะเก็บได้นะครับ โอ้ยผมพลาดไม่เป็นไร จ่ายเข้ามากลาง ยังไงล็อกดึงหลบมาหนึ่งจ่ายเรียบร้อยไหมยังติดเซฟอีกเหรอ โอ้โหเหนียวจริงๆเราโดนบุกหนักๆเลยอ่ะโดนบุกหนักตลอดเลยนะ ครึ่งหลังมาเนี่ย เอายังไงจะโดนให้ได้เลยใช่ไหมประตูคือแบบเซฟแบบจนปวดมือไปหมดแล้วมั้งเนี่ยไปอีกหนึ่งเซฟ เปิดมาอีกครั้งยังไง จะโดนให้ได้ยังติดเซฟอีกแล้วเคลียร์ เหนียวจริงๆว่ะ โอเคบอลออกไป เรียบร้อยไปนะครับสุดท้ายก็ชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ นะคือที่เราเก็บคลีนชีทมาได้เพราะประตูเหนียวอะประตูโคตรเหนียวเลย เก่งจริงๆนะเปาโลเปสไม่รู้ไปเก่งมาจากไหนนะครับโคตรเหนียวเลยสุดยอดคนนี้ก็มีข่าวนะครับอังกฤษได้ถ้วยอะไรวะเนี่ย ยูโรเปียนแชมป์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้วยอะไรนะครับอ่าแล้วตังตอนนี้มี เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับก็ขอไปช็อปหน่อยแล้วกันไหนๆก็มีตังเยอะแล้วนะ ผมไปจ้างโค้ชโยคะมาแล้วกันนะครับเกมต่อไปนะครับมาเจอกับทางนิวคาสเซิลได้เป็นตัวจริงอีกครั้งนะเราเกมนี้ได้เล่นตำแหน่งเดิมนะครับ แอล เอ็ม นะก็ทำให้เต็มที่นะครับซึ่งเกมต่อไปเป็นเกมกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วนะครับเป็นบอลถ้วยอะไรไม่รู้ของฝรั่งเศสนะเราก็ต้องติดตัวจริงให้ได้อะ ขึ้นเกมลุกมา อิซักโอ้โหอย่างผิวเลยไปเองเลยไปเองเลยครับ อ้าวแต่โดนแย่งอ้าวแต่ยังไปได้อีซักอะไรวะเนี่ยพลิ้วจัดเลยจ่ายเข้ามากลางแล้วยิงติดบล็อกไป โอ้โหแต่เหมือนจะเป็นแฮนด์บอลแต่อีซักโคตรผิวเลยว่ะโอ้โหตัวก็ใหญ่นะแต่ผิวมากเลยลูกนี้เหมือนจะเป็นอืมมันโดนมือแต่มือก็อยู่ตรงตัวนะแต่เขาให้เป็นแฮนด์บอลนะครับก็มาดวลจุดโทษกันนะเปาโลเปสกับอีซักเปาโลเปสนี่เซฟมาตลอดแต่ไม่รู้จะโดนจุดโทษไหม โดนนะครับโอ้โหยิงคมจัดเลยด้วยอีซักเซฟยากนะก็เข้าใจได้อยู่แหละแต่ลูกอื่นๆแบบโคตรเซฟอะนะของจริงเลย โอเคคิมมิจุนขึ้นเกมลุกไป จ่ายเข้ามากลางวิตินยาต่อบอลมาสวยงามคิมมิจุนกระชากไปเลยแล้วกัน ไปไปไม่กระชากแล้วนะครับเดี๋ยวตามทันจ่ายเข้ามาวิตินยา จ่ายสวยคอนโดเบียยิงสวยงามเสมอหนึ่งหนึ่ง สวยครับรีบเก็บบอลไปเล่นต่อด้วยนะ เปิดมุมเข้ามา อุ้ยโอ้โหยังเซฟโอ้โหโขกใกล้ขนาดนี้ยังเซฟได้อะอะไรวะเนี่ย ระยะเผาขนเฮ้ยแล้วมันเซฟยังไงวะนะ ขึ้นเกมลุกมาอีกแล้วนะครับ ไปอีกแล้วเปิดเข้ามาพักอกได้อีซักแล้วพลิ้วจัดอะไรวะเนี่ยมันพลิ้วมันจากไหนแต่ยังยิงติดบล็อกไว้อยู่นะเดี๋ยวชากไปทางซ้ายทางซ้ายเรากินขาดอยู่แล้วใครจะมาสู้ไหวจ่ายเข้ามากลางโอ้โหโดนสไลด์ดักไปก่อน แล้วอีซักสวนมาไง แทงมา อามิรอน ขึ้นเกมลุกโหแล้วว่างเลยตำแหน่งนี้อามิรอน ยิงเรียบร้อยนะครับสองหนึ่งไปโอ้โห ไม่ได้เซฟแล้วนะเปาโลเปส เก็บบอลมาได้นะครับคิมิจุนชิปมาให้กับทางเลนาโรดี้ โรดี้ ผมว่างสวยงาม คิมิจุนไปเอง จ่ายเข้ามากลางยิงติดโอเค แต่เหมือนจะล้ำหน้าหรือเปล่าน่าจะใช่นะ แล้วเก็บได้เปิดมาตรงกลางนะครับ โขกสวยคอนดอกเบีย จ่ายมาคิมิจุนแล้วพลิกไงโอ้โหหลบมาสวยต้องจัดเองแล้วอย่างนี้ยิง โอเคยิงซ้ายเข้าไปด้วยก่อนจะหมดเวลานะครับเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองนะ น่าจะจบแล้วนะครับครึ่งแรก หมดครึ่งแรกไปยังเสมอ สองสอง ขึ้นเกมลุกมาเอาปลานโดนแย่งไปสวยงามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเล่นหน้าประตูนะน่ากลัวโอเคเคลียร์ออกมาได้แล้วก็มงต่อมาเอ้าบอลเข้าทางผมเฉยเลยแล้วไปเองไงไปเองไง ไปไปมีเพื่อนตรงกลาง ทำไงดี ยิงเองเลยแล้วกันอ้าวนิ่มๆไป สองลูกเกมนี้แฮตทริกหรือเปล่าเก่งจัดเลยซื้อมานี่คิดถูกมากเลยนะโอลิมปิกมาร์เซยนะผมบอกเลย ลูกนี้ก็เลี้ยงขึ้นมาเองแล้วก็แปรนิ่มๆไปเอี้ยวตัวปั่นเข้าไป นี่ไง โดนลีโลล่าไม่รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรเหมือนกันผมอ่านตรงตัวเลยแล้วกันนะซากระชากไปเลยว่ะ ซาพิวๆซาไม่พิ้วเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันพิ้วหรือเปล่าแต่เปิดไม่ให้ผมเฉยเลยก็ซัดจังหวะเดียวไปแต่ว่าโอกาสเข้ามันก็น้อยนะตรงนี้ โอเคเปิดมาให้ผมเก็บบอลได้แต่เก็บบอลไม่ดีเลยว่ะ เก็บบอลได้แต่ไม่ดีเลยฮะขึ้นเกมลุกมา โตนาลี่ยิงไกลติดเซฟเปาโลเปสไป ปลานจากเข้ามากลางต่อบอลมาอีซัก โอเคเอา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 เอ้ยอะไรกันอะเกือบโดนโอเคดีไม่โดนฟรีคิก โยนมา โขกจ่อๆเลยว่ะโทนาลี่ เรียบร้อยสุดท้ายน่าจะเสมอไปนะเกมนี้โดนโขกจ่อๆไปนะครับ โอ้เปาโลเปสก็ช่วยไว้ไม่ได้อะ มาเกมลุกเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วนะตอนนี้แปดสิบเจ็ดแล้วนะครับยังไม่ทดเวลา มาที่โรดี้ โรดี้ขึ้นเกมลุกมาเอง โอเคพลิกสวยแล้วตรงนี้ก็ปั่นไปอีกทีนึงเอี้ยวตัวปั่นไม่ได้ละ ตอนนี้มีคนลุมเยอะนะครับยากโอเคยังหม่งมาได้ลงนีเยจ่ายต่อมาสวยงามคิมิจุนโอ้โหมาสลงสไลด์อะไรครับพี่ผมพิ้วนะและจ่ายลอดขามายิงเข้าไปลูกแมนชนะเฉยเลยเกมนี้แต่มันก็เป็น pre-season อ่ะอืมแต่ก็ยังดีนะชนะมาลูกนี้คือโดนสไลด์ไปแต่ยังไปได้ต่อนะแล้วจ่ายลอดขามาแท็บสวยๆเข้าไปเลยนะครับหมดเวลาไป ชนะมา สี่สาม โอ้โหเรายิงไปสองลูกแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์อ่ะ ยังเก่งเลยฟอร์มอย่างดีแต่ไปเจอปารีสไม่รู้จะฟอร์มดีอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้มีทีมไหนสนใจเราบ้างนะมีโรม่ากับมาดริดว่ะมาดริดก็สนใจเราถ้าเราทำภารกิจที่เขาต้องการตัวแบบนักเตะประมาณนี้ผ่านปีหน้าอาจจะได้ย้ายไปมาดริดก็ได้นะตอนนี้มีสปอนเซอร์เข้าให้ถ่ายรูปนะครับได้ตังค์ห้าหมื่นสี่โอ้ก็จัดไปอยู่แล้วแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอะไรวะน่ะถ่ายซีรีส์เกี่ยวกับโอลิมปิกมักเซยเหรอได้อีกห้าหมื่นสี่ ก็จัดไปสิครับเงินฟรีๆไป ตอนนี้เงินก็มีแสนแปดนะเราก็มาจ้างเพิ่มดีกว่านะครับมาใช้ตังค์กันดีกว่าคนแรกก็จะเป็นเหมือนจ้างหมอเท้าอะไรอย่างงี้ปะห้าหมื่นสี่ อันนี้ก็เชฟส่วนตัวไปห้าหมื่นสอง แล้วก็เป็น social media producer ไปอีกสี่หมื่นเก้านะครับ นี่ไง แอนิเมชันเดิมๆอันนี้เป็นเกมตัวจริงแล้วนะ ไม่ใช่เกมตัวจริงดิมันเป็นเกมสำคัญ มันก็สำคัญมากไหมมันก็เหมือนเหมือนเล่นในลีกอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ชิงถ้วยนะครับใครชนะก็ได้ถ้วยแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นถ้วยอะไรเหมือนกันเราก็ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับแทนจาคอบเรมซี่นะอันนี้เหมือนจะเป็นบอล trophy แชมป์อะไรสักอย่างนะเราได้เล่นตำแหน่งเดิมนะครับลูกแมนได้ลงมากับ ดี ไอ นะกองหน้าของเรางั้นไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเกมอย่างเป็นทางการเกมแรกนะครับเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเลยว่ะมาลุยกันเลยดีกว่าอยากชนกับเอ็มบัปเป้แล้วอ่ะ เฮ้ยเขาขึ้นมาเลยว่ะโอเคยังติดบล็อกไป โอเคสกัดมาได้นะครับสวยงามผมว่างลูกแมน จ่ายต่อมาคิมิจุนกระชากไปดีอย่างนี้ว่างๆอย่างนี้ข้างบนมีซาแต่ไม่จ่ายแล้วกันเข้ามาเองนะครับเข้ามากลาง cut back ได้ลูกแมนช้าไปช้าไปแล้วเพื่อน เลโตซานเชส เอ้ยมีโกเก้ด้วยเหรอปารีส เอาได้ยิงไกลยังติดเซฟไปนะครับเปาโลเปส ลูกเปิดมุมนะครับ โยนเข้ามาเดมเบเล่โคกโอ้โห โดนเลยแฮะเปิดมุม ปะโถเอ้ย เปิดเข้ามาได้โขก อือหือตรงหัวเขาพอดีเลยอะ เซฟยากเหมือนกันลูกมันพุ่งมาแรงนะ เปาโลเปสก็เซฟไม่ได้โคตรเซ็งเลย ยาย ดีไอจ่ายคืนมาคิมิจุน เลี้ยงหลบสักหน่อยหลบมาได้เข้ามากลางปั่นแล้วกันโอ้โห ไม่ตรงกรอบ โอเคเร็วดิคิมิจุนว่างตรงกลางว่างไม่ว่างจริงนี่หว่ามีตัวยืนค้ำอยู่นึกว่าว่างแบบโล่งเลยยังมีตัวยืนค้ำอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นทางใครวะนะลืมชื่อไปละไม่เป็นไร ลุงแมนบุกขึ้นมาล็อกไปหนึ่งทีจ่ายเข้ามากลางสวยงามคิมจุนยิง ยิงอย่างเบาเลย เล่นสั้นกันไปนะครับปารีส อ้าวหลุดเฉยชาวิซิมอน เข้ามากลาง โอเคต่อบอลกลับมาคินยอสเออ เอา เอ้ยอะไรวะน่ะไปหลุดเฉยเลยดียังเซฟไว้ได้นะครับเปาโลเปสเกมสวนไปคิมิจุน ไปไปไปต่อได้เอาเอาอะไรวะน่ะไปตอกส้นผมไม่ได้กะจะทำอย่างนั้นนะแต่มันตอกส้นให้เพื่อนเฉยเลยก็ได้ก็ดีครับ โอเคโขกมาดีไอแทงสวยงามโอ้ยมีตัวตรงกลางล็อกหนึ่งทียิงยังติดเซฟว่ะดอนนารุม่า บุกมาอีกแล้ว นี่ไงสไลด์ไปที ไม่โดนบอลเลยนะครับคนเต็มๆ ก็มาโดนใบเหลืองย้อนหลังไปนะครับ สไลด์เดมเบเล่ไปเต็มที่เลย นี่นะคนล้วนๆเลยนะครับโอ้โหแล้วตีนโดนหน้าด้วย <laughs> ไม่เจ็บบ้างเหรอวะน่ะ เปิดมุมเข้ามานะครับ โคก อะไรวะน่ะฮะ จุดโทษเหรอเฮ้ยมีแฮนด์บงแฮนด์บอลอะไรเปล่าไหนดูภาพช้าหน่อย บางทีระบบมันไม่ค่อยดีนะระบบแฮนด์บอลเนี่ยในกรอบเขตโทษนี่คือแบบบางทีก็ไม่โดนมือก็ไปแฮนด์บอลเฉยเลยอันนี้ก็เหมือนจะไม่โดนเหมือนกันนะก็แต่ก็ได้แฮนด์บอลมาครับกรรมการให้ ไหนๆกรรมการก็ให้แล้วขอยิงสักหน่อย ฮะ ฮะ อะไรวะน่ะ ไปยิงชนสามเหลี่ยมแล้วซ้ำไปอีกไม่เข้าด้วย เปิดมุมจะหมดเวลาแล้วครับสี่สิบหกแล้วโอ้โหดอนนารุม่า เซฟไป ยังโดนนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับไม่รู้จะได้ชูถ้วยหรือเปล่าแต่ก็อยากชูนะเว้ยแบบย้ายมาปุ๊บได้ชูถ้วยปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะโคตรสุดยอดเลยนะคืนมาชาวิซิมอนซ้ายว่างเลยว่ะเอาแต่เขาจ่ายเขามาเอ็มบัปเป้จ่ายต่อบอลมา เดมเบเล่ยิงติดเซฟเปาโลเปสไปอีก เปิดมุมเข้ามาเดมเบเล่ โขกอุ้ย เนี่ยโคตรเซฟอ่ะเปาโลเปสเซฟช่วยมากเลยนะแต่เกมลุกเราทำกันไม่ค่อยได้นะครับ คือเปาโลเปสแบบเซฟไม่รู้จะเซฟยังไงแล้วอ่ะคิเลียนเอ็มบัปเป้ จ่ายออกมา โมเรโน เอ้าโดนพลิกดูดิพลิกหลบมายังเซฟได้ สุดยอดว่ะแต่โดนลูกที่สองไหมอ่ะ ถ้าไม่โดนแบบจ่อๆอะไรขนาดนั้นก็ยังเซฟได้เหมือนกันนะเปาโลเปสนี่ไงจัดไปอีกหนึ่งเซฟคืนมาอีกแล้วแต่ไม่ผ่านเปาโลเปสหรอกแต่ผ่านกองหลังเอาอ่ะสบายเลยแต่เปาโลเปสไม่ผ่านหรอกครับ กองหลังเรานี่ผ่านแบบ เหมือนน้ำไหลอะผ่านชิวเลยนะครับได้ลูกฟรีคิกนะ ผมได้เป็นคนเปิดว่ะโยนมา โขกอุ้ยโขกได้ลุ้นแต่มัน แรงไปหน่อยป่ะมันเสยไปหน่อยอะไม่ได้แรงไปมันเสยไป แรงอะพอดีแล้วเอ็มเบบ้าได้โขกไปนะครับ เกมลุกเราจะได้สักลูกไหมเนี่ยเอ็มบัปเป้หลุดมาอย่างนี้ก็โดนนะครับเออถ้าหลุดมาอย่างเงี้ยโดน แต่ลูกอื่นนี่คือเซฟได้หมดนะหลุดมาอย่างนี้ยังไงก็โดนนะครับยิ่งเป็นเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับ สองศูนย์ ไป อ้าวเฮ้ยเราโดนเปลี่ยนตัวออกเลยว่ะ เรียบร้อยนะครับเอาจาคอบเรมซี่ลงมาแทน คือเกมนี้เล่นไม่ดีเลยจุดโทษก็ยิงไม่เข้าก็สมควรโดนเปลี่ยนออกนะครับ เรียบร้อยหมดเวลาไปสุดท้ายก็แพ้ไป ไม่ได้ชูธงชูถ้วยกันนะครับ เป็นทางปารีสนะได้ชูถ้วยไป ถ้วยแชมป์แรกของซีซั่นนี้มาก็มาดูเขาชูถ้วยกันหน่อยนะครับใครกัปตันทีมอ่ะเกมนี้ก็แพ้ไป สองศูนย์ นะครับเราเป็นทางเดวิดนะโขกเข้าไปนะครับเดวี่แล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปโกเก้เป็นกัปตันทีมฮะ ได้ชูถ้วยแชมป์แรกของซีซั่นนี้นะครับเย้ยูฮูดีใจด้วยครับพี่ ก็เกมแรกอย่างเป็นทางการก็จบกันไป เราได้โดนเปลี่ยนออกด้วยนะเป็นตัวจริงอยู่ดีๆโดนเปลี่ยนออกแล้วนะครับเพราะว่าเราเล่นไม่ดีพอก็เข้าใจได้นะครับเข้าใจโค้ชได้ แล้วโอลิมปิกมักเซยเราซื้อนาดิโลมาด้วยนะอายุสามสิบสามแล้วนะครับ ซื้อมาจากจูเวนตุสสิบสามล้านซื้อมาเสริมกองหลังหรืออาจจะใช่นะแล้วก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับเป็นแมนยูได้ไปว่ะชนะกาลาตาสลายไปนะ สี่ศูนย์ งั้นสำหรับ อี พี นี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะบ๊ายบายครับผม